อันนี้สอนเนินอาทิตย์นะคะ เลข1นะคะ หน้า12นะคะ ดวงดาวเลข1ที่บอกว่าใครที่มีเลข1ก็เด่นก็ดังนะคะ เด่นดังแล้วเป็นยังไงคะ อารมณ์เหมือนนายพลโดดเดี่ยวไหมคะ โดดเดี่ยวนะคะ เด่นดังโดดเดี่ยวนะคะ ถ้าถามว่าถ้าคุณมีวาสนาเนินอาทิตย์ยังไงคุณก็ดัง มีดาวในเนินอาทิตย์ คุณไม่สวยคุณก็ดังนะ คุณจะเป็นยังไงคุณก็เป็นคนดังนะคะ ถ้าคุณแบบ มีอะไรนิดนึงก็ดังแล้วกันนะคะ คือทำอะไรก็ดังง่ายนะคะ จะสวยก็ดังไม่สวยก็ดังนะคะ ถ้ามีดวงดาว แต่ถ้ามี V Victory ในเนินอาทิตย์ คุณต้องทำงานคุณถึงจะดังนะคะ ถ้าคุณไม่ทำงานคุณไม่ต่อสู้คุณไม่ดังนะคะ ถ้าคนที่มีแบบว่ามีคดีความ ไม่เรื่องไม่ดีละนะคะ คือตรงนี้มีเส้นตัดมีเครื่องหมายลบ มีเครื่องหมายลบนะคะ ให้ทำสี่เหลี่ยมช่วยในเนินอาทิตย์นะคะ ถ้ามีเครื่องหมายลบทำสี่เหลี่ยมช่วยนะคะ จะทำให้ชื่อเสียงของคุณนะคะ มีคนค้ำนะคะ เหมือนคนมาว่าคุณนินทาคุณว่าร้ายคุณ คนจะไม่เชื่อ คุณจะเชื่อแบบว่า เฮ้ย มันไม่ทำหรอก เหมือนคนนินทาครู ครูเอ๋งั้นงี้ เฮ้ย เขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เขาไม่ใช่หรอก เพราะว่าสี่เหลี่ยมเนี่ยมันช่วยค้ำเรา ตำแหน่งเกียรติยศ ผู้หญิงบางคนที่มีเนินในบุ๋มลงไปนะคะ ทั้งสองมือ ครูจะส่วนมากครูจะถามว่าเป็นเมียน้อยหรือเมียเก็บหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นเมียหลวง สามีไม่เคยเอาออกงานค่ะนะคะ เพราะตำแหน่งเกียรติยศของคุณเสียหาย ให้คุณมีเส้นตรง มีสี่เหลี่ยม มี V Victory แต่เนินนั้นยุบ ค่าของเนินนั้นยุบไป 50% แล้วนะคะ อันนี้ก็คือตำแหน่งเกียรติยศ จำไว้นะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำสี่เหลี่ยมตรงนี้ ทำตรงนี้ด้วยก็ได้ 1 5 นะคะ 1 กับ 5 นี่สัมพันธ์กันอยู่แล้ว ถ้าใครเรียนเรื่องตัวเลข 1 5 ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะ อันนี้คือตำรา อันนี้ของครูอ่ะ ครูต้องบอกก่อนนี่คือขั้นพื้นฐานนะคะ นี่คือขั้นอนุบาลนะ ที่เรียนกันอยู่นี่คือขั้นอนุบาลนะ ยังไม่ใช่ถึงขั้นแบบประถมมัธยมอะไรอย่างนี้นะคะ แค่อนุบาลครูก็เห็นนักเรียนครูไปทำแล้วโชคดีแล้วปังกันเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญอีกขั้นหนึ่งของครูเนี่ย ตัวเลขตรงนี้จะเปลี่ยนหมดเลยนะคะ เปลี่ยนเลขไปหมดเลยนะคะ ไม่หมดหรอก มันก็เปลี่ยนตัวเลขบางตัวเลขให้มันสอดคล้องกับเล่มที่มันจะเชี่ยวชาญขึ้นไปเรื่อยๆ บางคนถามครูว่า เฮ้ย แล้วจะต้องเชี่ยวชาญอีกกี่เล่ม ขอโทษนะคะ มีความรู้เท่าไหร่ก็ไปทำงานได้แล้วค่ะ แต่ถ้าอยากเป็นครูบาอาจารย์แบบครู คุณต้องมีความเชี่ยวชาญมากๆ เพราะอะไรคะ ลูกน้อง ลูกศิษย์ที่มาเรียนกับครูอ่ะ มันไม่ใช่แค่นักเรียนใหม่เด็กหัด หมอดูก็มาเรียนเป็นร้อยๆแล้วนะคะ ถ้าครูไม่เก่งจริงอะค่ะ ครูสอนหมอดูไม่ได้หรอกค่ะนะคะ ครูจะต้องเก่งแล้วก็เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ เพราะครูบอกเลยว่าครูเป็นมูเตลูรุ่นใหม่ สำเร็จทุกอย่างนะคะ หมอดูคนไหนที่ยังไม่เคยสำเร็จนะคะ ครูก็บอกอย่างนี้ว่าครูไม่ได้บอกคุณไม่เก่งนะ คุณลองมาดูสิ เหมือนคุณเคยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะ คุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมา 10-20 ปีแล้วคุณขายแฟรนไชส์ไม่ได้คุณมาดูสิว่าคนที่เขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาไม่ถึงปีเนี่ยทำไมเขาถึงขายแฟรนไชส์ได้ทำไมเขาถึงขายความรู้ได้อย่างนี้นะคะครูก็ให้หมอดูนะมาเรียนกับครูนะครูไม่ห่วงนะจะเอาไปสอนต่อครูก็ไม่ห่วงนะวิชาทุกอย่างนี้ครูให้หมดเลยเพราะอะไรที่ครูไม่ห่วงเพราะครูก็พัฒนาขึ้นทุกวันคุณเอาไปสิแค่นั้นเองฉันก็มีอีกตั้งเยอะแยะนะคะจำไว้นะคะความรู้ไม่มีวันสิ้นสุดนะคะอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง อ่ะนะคะเลขหนึ่งนี้เรียกว่ายังไงเนินอาทิตย์นะคะเนินอาทิตย์เนินอาทิตย์นะคะของครูมีวีวิตอรี่ในมือขวาทำอะไรก็มีชื่อเสียงนะคะทำอะไรก็โด่งดังนะคะครูเป็นคนดังตั้งสมัยเด็กๆแล้วนะคะครูเปิดร้านทำผมครั้งแรกตอนอายุ 18-19 ที่สุพรรณบุรีก็ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะคนในสุพรรณก็จะรู้จักครูทั้งนั้นนะคะบอกว่าการมีชื่อเสียงแต่มีชื่อเสียงจากการทำงานนะ ไม่ใช่เด่นดังเหมือนดาวครูก็อยากมีดาวเหมือนกันนะคะไม่ต้องทำอะไรก็ดังนะคะอันนี้ก็เป็นเลขหนึ่งนะคะเอาไปติดอะไร14ดีธุรกิจการค้าดีเห็นไหม16เป็นอะไรเข้าใจเรื่องครอบครัวมีความเหมือนรู้จักประหยัดรู้จักเก็บออมรู้จัก แบบ มีสติอะเรื่องการใช้เงินอย่างเงี้ยนะคะเลขหนึ่งไปติดตรงไหนแต่17ไม่ดีทุกยากลำบาก <laughs> นะเป็นแบบพวกหนี้ก้อนใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่ดี เรื่องตัวเลขเดี๋ยวค่อยไว้สอนละกันอันนี้คือจะบอกว่าทำไมครูถึงชอบพูดเสมอว่านักเรียนลายมือของครูเท่านั้นถึงจะมาเรียนตัวเลขกับครูเข้าใจเพราะตัวเลขค่ะตำรามันหนากว่านี้อีกนะ94แผ่น ถามว่าครูต้องสอน1วันเนี่ยนักเรียนของครูต้องพอมีพื้นฐานไหมคะนะคะจำไว้นะคะครูจะสอนทุกวิชาของครูทุกคนต้องเคยเรียนลายมือขั้นอนุบาลของครูมาก่อนนะคะถึงมาเรียนขั้นสูงๆของครูได้นะคะอันนี้คือเลขหนึ่งนะคะดวงดาวเลขหนึ่งนะคะทายตามนี้เลยตลอดประชาชนแล้วก็ทายแบบนี้เหมือนกัน